แล้วผมสวยมากค่ะเดี๋ยวมาจับหน้านิดนึงคือ
เนี่ยโดนแล้วหนึ่งปกคอเสื้อปกคอเสื้อ
เขาจะนิดนึ
ผู้จัดการเวอร์
ง
แม่น้องเนยแม่น้องเนย
เอือดไหมลูก
จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยน้องเนยจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม
มาพร้อมค่ะ
ไป
3 2 1ไปอ่ะ น้องเนยดาราสาวค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างที่มาร่วมงานกับ MamyPoko ค่ะ นี่ สนุกมากวันนี้ได้เต้นด้วย enjoy มากพี่ๆทุกคนก็มาให้กำลังใจ ใช่ไหมคะ ดีใจได้เจอทุกคนโปโกะตัวใหญ่กว่าน้องเนย วันนี้น้องเนยคือ slim ไปเลย ผอมเอวเท่าไหร่คะวันนี้25 เมตรเหรอลูก
จดชื่อจดชื่อ
25 นิ้ว25 นิ้ว ปิ้งเลย
ยัดเตา
25 นิ้ว25 นิ้วอ่ะแล้ววันนี้ก็คือมันเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมคะชอบอะไรในตัวของ MamyPoko คะน้องเนย
ยืดหยุ่น
ผ้าอ้อมก็คือยืดหยุ่นใส่ง่ายมีไซส์น้องเนยด้วยใช่ไหม
แล้ววันนี้เราใส่มาไหม
ไม่ได้ใส่มาแต่เมื่อกี้น้องเนยได้ชิ้นเดียวบนโลก ใช่ไหมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว
การตาเนาะ
นั่นปึ้งอลังการเลยเมื่อกี้ต้องรีบเก็บกลับบ้าน เก็บไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจริงๆก็คือโดยเฉพาะรุ่นเดี๋ยวขออนุญาตแปลน้องเนยนิดนะคะ
ได้เลยค่ะ
น้องเนยบอกว่านุ่มมากๆเลยโดยเฉพาะรุ่น super premium organic
ใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหม นี่แหละนะคะ แต่ว่าน้องเนยชอบทำขนมด้วยใช่ไหมคะ เวลาเลอะเทอะเวลาอะไรอย่างเงี้ยน้องเนยใช้อะไรเช็ดลูก ใช้เสื้อเรา
ผ้ากันเปื้อนหรอ
ผ้ากันเปื้อน หนูไม่ได้เอาMamyPokoไปเช็ดใช่ไหม เพราะเขาซึมซับน้ำดีนะคะ อ๋อไม่ให้พูดห้ามออก
มีบ้างมีบ้าง
น้องเนยบอกว่าไม่ไหวแล้ววันนี้ลุคของเรามาตีมในชุดนักเรียนนะคะน้องเนยใช่ไหมคะ อยากจะบอกอะไรไหมเพราะวันนี้ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยโปโกจัง น่ารักมากโปโกจังคือพูดไม่หยุดเลยน้องเนยแบบแฟตมากก็คือน้องเนยไม่ได้พูดเลยใช่ไหมโปโกจังพูดอย่างเดียวตอนนี้น้องเนยหูดับไปแล้ว ได้ไหมคะ อ่ะฝากนิดนึงละกันฝากเลยลูกสำหรับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของMamyPoko ฝากไว้ด้วยนะคะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจมัมหมี่ทั้งหลายเพราะว่ายืดหยุ่นง่ายสวมใส่สบาย
สวมใส่
สวยด้วยน่ารักเหมือนน้องเนยเลยถ้าลูกคนไหนใส่ก็น่ารักเหมือนน้องเนยค่ะ
แปลเก่งจังเลยมีสคริปต์
ถูกต้องไหมคะพี่เลี้ยงถูกต้อง
เก่งมาก
เก่งมาก
insert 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 นะลูก insert นะลูก
นอนแล้วน้องเนยต้องกลับไปนอน
คุณครูตามแล้วไงไม่ไปโรงเรียนเลย
กระเป๋ามีอะไรนะ
แหละคิ้ว
โพสยังไงโพสยังไงภาพโพสเรา
โชว์ LS หน่อยลูก LS LS ยังไง นี่อกเอวโหกนั่นแหละ
มีคนร่วมกว่าเรา
น่ารักเกิน
ไม่มี
นี่ค่ะ
ถ่ายรูปต่อ
ไม่ใช่แม่นะ
น้องเนยน้องเนยต้องปลาดูหน่อยลูกลูกน้องต้องปลาดูนู่น
เรียบร้อยนะคะ
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ ไปลูก
น่ารักมากลูก
เก่งมากน้องลี
เก่งมาก
ทำงานเร็ว